อัปเดตข่าวบ้านหม้อ ในวันนี้เวลา สิบนาฬิกา อบต.บ้านหม้อร่วมกับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี จัดทีมเชิงรุกสวาปหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงภายในตำบลบ้านหม้อ จำนวน แปดสิบ ราย ณ โดมอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำบลบ้านหม้อ ทำความสะอาดโดมอเนกประสงค์อบต.บ้านหม้อ เพื่อใช้เป็นสถานที่เพื่อตรวจค้นหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากกลุ่มเสี่ยง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมงานสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับครัวเรือนของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และในพื้นที่สาธารณะภายในตำบลบ้านหม้อ เพื่อความปลอดภัยในครัวเรือนและในพื้นที่ของตำบลบ้านหม้อ สถานีอนามัยตำบลบ้านหม้อ ขอแจ้งงดให้บริการการรักษาตรวจโรคและงดบริการทำแผล เนื่องจากพบบุคลากรติดเชื้อโควิด สิบเก้า และในส่วนของคนไข้รับยาสามารถติดต่อรับได้ตามปกติ จึงขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ และสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง และพบกันใหม่ในอัปเดตข่าวบ้านหม้อ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ